สวัสดีครับผมมาอยู่กับช่อง Boom NEWXR แล้วทุกคนก็วันนี้เรามาอยู่กับชุด อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนก็ผมก็จะใส่เป็นครั้งสุดท้ายทุกคนก็
ใส่รับ MBI
วันนี้มาอยู่ที่ที่ว่าไม่มีบ้านคนอีกแล้วก็ดูดิเป็นอุปสรรคอีกแล้วทุกคนฝนจะตก ก็คือวันนี้ผมก็จะมาลองท่อนี้นะทุกคนเราก็ได้ทำท่อใจเย็นๆใจเย็นค่อยๆพูด ฝนยังไม่ตก ก็เราก็ได้ถอดท่อออกนะทุกคนเป็นท่อเดิมนะเดี๋ยวตากล้องมาดูก่อนนี่ก็คือเราจะเอาท่อนี้มาใส่ทุกคนเห็นไหมอาจจะเหมือน EP แต่ก่อนนะที่ผมใส่นะแต่ผมบอกเลยไม่เหมือนแน่นอน มองไงก็เหมือนนะทุกคนก็เราก็ได้ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวหรือให้ผมทำก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนเนาะก็คอมเมนต์มาก็ได้คลิปนี้ก็ขอแค่1ไลค์ทุกคนก็มาลองใส่ท่อดู ปลายแต่ด้วยทุกคน <laughs> ปลายแต่ทุกคนก็ นี่เราก็ได้ใส่คอท่อแต่งไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ตากล้องดูรอบๆคันก่อนใส่คอท่อแต่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ดูทางนี้มุมนี้นะทุกคนเอ้ยตอนไม่ได้ใส่ท่อก่อนนะทุกคนมันจะเป็นยังไงว้าเสียงโคตรเอาอ่ะแค่นี้พอทุกคนเดี๋ยวคนมานาเขาจะด่าเอาทุกคนก็เราให้ดูเจ้าถิ่นนะเจ้าถิ่นนอนอยู่ตรงนู้นนะทุกคน เจ้าถิ่นนอนอยู่ตรงนู้นไม่รู้เห็นหรือเปล่าในตะกล้องนะทุกคนก็โอเคเดี๋ยวมันจะซวบขาตะกล้องก็โอเคเดี๋ยวเราลองใส่ท่อนี้กันเลยกันทุกคนไปใบนี้กันเลยกันเป็นท่อที่ว่าผมทำเองเนาะเป็นกระป๋องสเปรย์นะทุกคนดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไงทำการใส่กันเลยไป let's go โอเค
สุกเลย
คนเห็นไหมแต่ก็อาจจะไม่เห็นนะดูอยู่ตรงนี้ อาจจะไม่ค่อยรู้มุมกล้องเท่าไหร่ก็ผมอาจจะรู้คนเดียวนะทุกคนนี่ทุกคนดูเดี๋ยวทำการรัดด้วยสายรัดสุดพิเศษนะทุกคนก็บินตรงมาจากออสเตรเลียนะซึ่งมีความแข็งสูงไม่ขาดง่ายนะเหมือนกูขี้โม้อ่ะก็ที่คนไว้ทุกคลิปนะทุกคนว่าเป็นที่ที่ว่าไม่มีบ้านคนเนาะเป็นที่นาที่ว่าผมซื้อไว้1 ไร่ครึ่งนะทุกคนใกล้ๆเขาเลียงซาเนาะราคาประมาณ30 กว่าล้านไงขึ้นแล้วน้ำมันแพงเกี่ยวอะไรวะขยันพูดซะด้วยเราอะ
มาม่า
ไอเราก็ขยันพูดซะด้วยดิคราวนี้ก็ม้าวุ่นเลยอ่ะ
ว้าวุ่น
นี่ รัดแบบอินเดียไปก่อนนะทุกคนก็นี่ ใช้พิธีการรัดแบบดิบเถื่อนนะทุกคนคลิปนี้อาจจะเพียวๆทุกคนถ่าย ทุ่งนาแบบสวยๆฝนก็จะตกด้วย อุปสรรคเยอะเหลือเกิน ว้าว วัยรุ่นหมู่8ดิ เมื่อกี้ เดี๋ยวเจอท่านประธานหน่อยดูท่อสูตรดิ ดูสกอนท่อสูตรแบบพ่อโยจัดให้อะนะ ทุกคนเดี๋ยวผมขอรัดนิดนึง ผมรู้สึกว่ามันจะไม่แน่นว่ะ นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ โอเคทุกคน อยากฟังเสียงไหม อยากฟังเสียงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอคลิปนี้ขอแค่2ไลค์พอก็ โอเคเดี๋ยวฟังเสียงกันเลยทุกคนง่ายไหม ว่าง่ายไหม ที่มันติดปะวะ ไอ้เหี้ยไม่ติดพันเลย เย้โคตรเท่ เย้เสียงโคตรเพราะว่ะทุกคน โคตรเท่ว่ะ เดี๋ยวผมขอลองเบิ้ลดูหน่อย
คนละ
เหี้ยโคตรเท่
สายไฟกูไปทำ1,000 เมตร
เท่ด้วยทุกคน ลูกหลวมพอดีน้องๆโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอลองขี่กันเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวพี่เหนียวขี่ก่อน โอเคทุกคนแม่งโคตรแรงอ่ะ อันนี้ผมทำไส้ท่อไปมันโล่งไปนะทุกคน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไส้ท่อใหม่ ไส้ท่อผมก็สั่งทำเป็นชนิดพิเศษแล้วทุกคนต้องลองมาดู เป็นไส้ท่อ นี่เห็นไหมอาจจะไม่เห็นหรอกทุกคน ก็เป็นไส้ท่อชนิดแบบอาร์สโมโมโลนะทุกคนก็ ผมขอลองยกล้อ
เสียงไม่โคตรดังอ่ะ
ทุกคน ตัวคลัตช์ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยแม่งจะไปอย่างเดียว โอเคทุกคน โอ้ยเกือบยกชนตากล้องนะทุกคนเนาะตากล้องก็ไม่หลบเลย โอ้โหโอเคทุกคนก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะก็คือ คลิปนี้ก็มาลองใส่ท่อ เฮ้ยทุกคนแม่งละลายเลย ลองมาดู ลองมาซูมดูดิ ละลายเลยอ่ะ โอ้โห ว่าแล้วทำไมมันแพร่จังเนี่ย ไอ้เหี้ยเกือบชนตากล้องอ่ะเกือบลงนาด้วยทุกคนก็โอเค
ดูมันขูด
อายปะ
คนขูดแล้ว
ขูดปะขูดนิดนึง โอเคทุกคนก็เป็นไงบ้างกับคลิปในวันนี้นะทุกคนก็เป็นคลิปพาลองเนาะ ก็ดูเชือกที่ว่า ส่งมาสั่งตรงมาจากต่างประเทศนะทุกคนก็ซึ่งมีความแข็งสูงก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย ดู ตากล้องดูเรียบร้อยแล้วซูมมาดู เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอ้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 า โอ้
ไหนไหนไหน
แป๊บเราก็ <laughs> ดูแป๊บดิแป๊บไหนนี่ดูเจาะอย่างพิเศษดู อันนี้ก็ใส่คนเป็นใยแก้วสูตรพิเศษเหมือนกัน ทำมาจากใยมะพร้าวเนาะ ก็ถ้าใครอยากให้พัฒนาท่อใบนี้หรือว่าให้พาลองกับคลิปนี้อีก ก็ฝากคอมเมนต์มาเอ้ยฝากกดไลค์มาด้วยกดไลค์มาเยอะๆก็เป็นเศษเรียบร้อยแล้วทุกคนก็โอเคทุกคนก็เป็นไงบ้างกับคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปพาลองนะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยมึงจับดีๆดิ กูจะปิดแล้ว มึงจับตรงๆดิ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครอยากให้ผมทำอะไร ก็ฝากกดไลค์มาเยอะๆทุกคนขอแค่2ไลค์ก็พอก็ผู้ติดตามก็จะ800กว่าคนแล้วทุกคนก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยตอนนี้ขอแค่1,000 sub ทุกคนถ้า1,000 sub จะได้เห็นจักรยานติดเครื่องแน่นอนก็จักรยานติดเครื่องก็กำลังทำ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง Boom NEWXR ทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครอีกแล้วเฮ้ย ขอปิดอะไรรั่วๆไว้ต้นกับข้าวก็มาแล้วเนี่ย โซเลโซลาเซเรบัก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วโอ้
รถกับข้าวมา
And I hope you let me in, let me in, yeah.